ก้อยกุ้งมื้อนี้
อืม
ตัวแนวแสบรถแล้วนี่
เฮ้ยปั้นครับ
ไม่งอดบ่นะ เออไม่งอดลีใดโอ้อยู่เสือนี่เลยเนาะ
อะไร
เจ็ดเจ็ด ทักทายสบายดีตอนเช้าๆนะ นี่ก็ตอนเช้าก็ไปหาปันข้าวต่ออีก เมื่อคืนนี่ก็นอนเฝ้าเครื่องอยู่นี่อยู่หน้านายพรานปลาซิวนี่ เพราะว่าอยู่ร้านไกลๆนี่เขาสิปันนะเราเลยบ่ได้เอาเครื่องเมื่อ
อีเลยปันหน้าไร
ปันหน้าบ่ได้ยังตอนเช้านะไปยามนะ
ไม่ได้ไม่ทื่อ
โกย คำว่าใส่ใส่ยังก็ใส่อัน
มงหนูพุก
ใส่หมวงหนู
นี่คือยิกโต
สวายแล้วมื้อนี้เพื่อ ผมมาตื่นสวายนะมื้อนี้นะ
มันกระทือบอกครับอาหาร
ได้อยู่นางได้อยู่สำนี้นะ
พอดีเงี้ยงนึง
วันนี้ถอยหลังตำกุ้งไหมเออมันซื้อมาพี่
ยัง
วันนี้มันตำเปิดไปผู้ใดตำถอยมาพี่บัดนี้มันซื้อมาพี่
อีอีก็มาจอง
แตกอีกบัดนี้ให้ให้ยืนจนแล้วงานผู้ได้บัดนี้แตกอีกบัดนี้ได้
เป็นแน่
สีดาน่ะ
ป้าป้าบัดนี้คันนี้ไปก่อนอาศัยไปดึงรถเด้ดึงขึ้นคันพายนะ
ไปดึงผ้านั่น ก้าวของมากความนี่แหละ
โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ตะพูดพูดมาพี่เอาคุดเป็นเชือกพันอันนี้นี่
อยู่นี่แหละขาขึ้นมันยากอะเนาะ
เออ อย่ามันตัวนี้ตัวนี้นี่นี่อย่ามามิดเลยเดี๋ยวนี้โค้งไกลๆโคโลดนี่ตัวนี้นะ
โค้งผู้เออ
ขุดตัวนี้ตัวนี้นะขุดมาถมตัวนี้ ขุดตัวพูมาพี่
วิทย์บ่ทำนี่
วิทย์
นี่บ่
เออขุดมาถมพี่โลตัวนี้ เออขุดมาเชือกคะแนนพี่ แต่ก็มันเพลงนิดน้อยเขาขุดปาดอันนี้เชื่อนี่
อืม
เอาลูกค้าได้ดึงมาปะนี่น่าเนาะขับรถเนาะมีมั่นใจบ่ลูกน้องนะบ่
มั่นใจบ่มั่นใจ
เอาไป โอ้นาครับเลยดีได้โอ้นาเอ้ย ฟาดตรงน้ำพายได้
มันวิทย์ก็จะดึงกันนะนะ
ดึงดึงดึง
แค่บ่
ไปข้างนะเด้อ
ถอยถอยถอย ไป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 เออ ไปเลยจะไปมินผู้ลายเลยเนาะ ยื้อเลยเงี้ยเวลาแม่ลูกโดนนะเพื่อไปมินผู้รอ ไปจีดอก
ออกอยู่เว้ย
มาหอดกองเขาละ
เอานะตู้ตู้ หนึ่งเติบอยู่เลย
โอ้มาหอดแล้วพากันยังกินกาแฟ
เติมว่า เติมตลอดปอดกระแตง
นั่นได้เสียบแล้วบ่กระสอบนะ ลานใหญ่หลายล้านได้มื้อนี้ได้
แล้วสมมติของนาย
กระแดบทั้งหมดบ่
ครึ่งนึง
อืม
อาชีพอาชีพโลด ตายแน่บักพาด
โอ้เทียงใหญ่คักเลยเนาะ ผมมาเอาขึ้นมานางเฝ้าล่ะ
บ่
ว้าต้องมานางเฝ้ากล้วย
อาหารลิง
ซุปกุ้ง
สุบกุ้งวะ
กุ้งได้กินกุ้งได้ หน้าพาชุบ
โอ้ มันได้กุ้ง
กุ้งเต้น
เห็นได้ได้เอากุ้งนี่นะ
เสื้อด่าง
อืมถือกลายเนาะ
อืมถือดังนะถือลายดังมันมีถือไปเลย
โอ้กินข้าวเช้าก้อยกุ้งมื้อนี้ ตัวแนวแสบรถแล้วนี่
เฮ้ยปั้นเข้าเฮ้ยปั้นเข้าตั้งกระคักได้ปั้นได้
นังในมันก็ว่างเลยบ่
ปั่นข้าวเช้าก่อน จังเห็ดเวียก จันได้กินข้าวบ่
ยังยัง
<laughs> มื้อนี้แดดอ่อนแห้ง พักก่อนจักหน่อย คนงานกับเมื่อยละ มาพ่อมาเสื้อบ่ฮ้อนเนาะมีมีผู้สาวผัดให้อยู่
เป็นหมู่เดียวกัน
เออเป็นหมู่วะ
ได้เมียมันเห็นได้ <laughs> อาวิละ
อ๋อเมียมันเห็นก็บ่ให้ดอกพ่อมานะ
คนใจดี คอยนี่นะใจดีนะคอยจัก
ไปไปเด็ก ก็ได้เขาสามสิบ สามสิบสองบ่ สามสิบสองสอบ
ฮ้อนได้
แล้ว แต่จักสอบ
นี่ว่าหัวหน้าเอารถได้เขาไหน นับมือ นับมือเอารถ
แปดสิบบ่
ตายมันจะมีลายด้วยลำสอง
เออป้ายมันขยาดอกเอาสี่สอบ
เอาตะโกกมัน
เออ แล้วนะไปหา จอดรถไว้อยู่ห่มแล้วก็กินข้าวกินน้ำก่อนไปเลย โอ้ เอาอันนะแม่น้ำมักลิ้นใหม่ก่อน เห็นมักลิ้นใหม่ละ นี่นะมักลิ้นใหม่ หมากหนึ่งพอดีกิน อ่อนอยู่หน่วยหนึ่ง อันนี้สแกละ โอ้อ่อนอยู่แล้วตัวนี้ คือกัน โอ้แกละบ่ได้ ได้หน่วยหนึ่ง จอดรถไว้หากินข้าวก่อนบัดนี้ เมื่อยบ่
มาเมยมาเมยมาเมย
บางคนบ่เมื่อยนะ
มาเมยมาเมย
ฟ้ามาหุ่งเฮิม
มาขึ้นมากินข้าว โอ้ลาบเป็ด ลาบเป็ดกับต้มเป็ด มามา
คือ
ติบข้าวห้าวบ่นี่
โอ้ ไก่เช้าๆนี่
อืม ต้มเป็ดต้มเป็ด
ปลาตก ดีเมยพร้อมเนี่ย เยอะด้วย ชูเส้นในมือ
มาเยื่อนเถอะ
เยอะ
จำแจวกับพ่อมาเยื่อนนะ
เจ็บเจียวเอาเหรอ เราใช่ครับ
<laughs> อืมบางลืมหน่อยว่าอยากอนนาเพิ่นเผาล่ะ ตัวน่าจะเอามากินแต่เฮือนแหละ
มัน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 กินข้าวก่อน
ไม่ขอเยอะ
มามามา กินข้าวแล้วบัดนี้ ไปร้านใหม่อีก มาร้านสุดท้ายบัดนี้ บ่คือบ่คือ เมื่อยบ่พัดเมื่อยบ่มีผู้สาวอยู่ใกล้ละ <laughs> แต่ก็แล้วแล้วนะร้านนี้ ได้เท่าไหร่ห้าสิบหกสอบ
ห้าหก
เอาไปอีกร้านหนึ่งเนาะ
โดย
ทางเมื่อพอดี
บ่ขึ้นบ่เนาะ
ร้านน่ะก็มีผู้สาวได้พัดเอ้ย
เออ
อ๋อมีต้องบอกค่อยดิ บอกสองคนนะ
ผู้สาว
คือผู้สาวกระทิม
เออ
มีได้
จะค่อยบุบบุบบุบะยัน
เฮ้ยมา
หายใจ
ไวขนาดเนาะ อัน
ไปใช่ละ
พ่อผู้สาวมาซอยแล้วก็ไวขนาดโลด
นี่
ไม่งอดบ่นะ
อ่ะ
เออไม่งอดลีใดโอ้อยู่เสือนี่เลยเนาะ
อะไร
เจ็ดเจ็ด
มีดเนี่ยนะโอ้ย ก่อนคิ้วนี่มีจักได้เยอะวะนี่
ไม่งอด
มีบกินนี่หลุดมือมีดแบตใบหนึ่งวะแข็ง
อยู่เสือละ
ตอนเมื่อไปไปน้องผู้ชายอยู่พุ่นยังดีว่าอยู่
ตอบอื่นมีวะตอดคิ้วจะลำก็ก่อยแล้ว
อยู่นี่แหละอยู่เสือนี่แหละ
มันตกละ
จะเล่านี่
มันอยู่เนาะพี่มันอยู่เนาะพี่ได้ มันอยู่นะ
หักไหลเลยบ่
บ่บีบแล้วกินนี่บีบแทบแล้วก็ <laughs> มันไต่เชื่อบ่นั้นแล้วก็
บ่ อยู่อยู่ในชื่อนี่แล้วมันมันห่อเชื่ออยู่ในชื่อ
นี่มันบอดขึ้นไปตอดปากเนาะ <laughs> ปากโป้ข้างหนึ่งคือเบิ่งเนาะ <laughs> ราคาผู้สาวบ่กล้ากินนั่นอันไหนแหละ
นี่ เข้าไปแล้ว ตกแค่นี้ละขันตก
ไปบัดนี้ไปร้านใหม่อีกนะ
ก็มันจึงเย็น
มาร้านนี่
นอนนะ
ตอนค่ำ
เคยเคยนะนอนเนาะ
บ่เลิกดอก พอเลิกพออันไหนยังสำนี้
นะนอนนะนะ
เที่ยง
บ่นะ มือเลยคน
เที่ยงนี่มีผู้สาวอะไรอยากนอนหรือบ่
เปิดกระโตกลงไปกินกีฬาพวก
มาหอมาหอดอะไรกินข้าวแล้วเนาะ
เหลือใจ หัวหน้ายันว่าเปิง